ประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็น พระเจ้าโจผีเป็นบุคคลสำคัญในยุคสามก๊กของจีน และเป็นจักรพรรดิองค์แรกของรัฐวุยก๊ก พระเจ้าโจผีเกิดปีคริสต์ศักราช 187 ถึง 226 มีชื่อรองว่าจื่อหวนเป็นโอรสองค์ที่สองของโจโฉ และนางเตียนซีเขาเป็นผู้มีพรสวรรค์ทางด้านการปกครองวรรณกรรมและการต่อสู้มาตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นโจผีได้ติดตามโจโฉออกรบหลายครั้ง ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ทางการเมือง และการทหารมากมายนอกจากนี้ เขายังมีความสนใจในด้านการประพันธ์และกวีนิพนธ์ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในกวีและนักเขียนคนสำคัญของยุคนั้น การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ในช่วงท้ายของชีวิตโจโฉโจผีต้องแข่งขันกับน้องชาย คือโจสิทธิ์เพื่อสืบทอดตำแหน่ง ในช่วงเวลานั้นโจสิทธิ์ได้รับการสนับสนุน จากที่ปรึกษาหลายคนเนื่องจากเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านกวีนิพนธ์ แต่โจผีได้รับความไว้วางใจจากเหล่าขุนนาง และที่ปรึกษาคนสำคัญอย่างมากเนื่องจากมีวุฒิภาวะและความสามารถในการบริหารจัดการที่เหนือกว่า หลังจากโจโฉเสียชีวิตในปี 220 โจผีได้ขึ้นเป็นวุยอ๋องขอ แทนบิดาจากนั้นเขาเริ่มดำเนินการเพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดิอย่างเต็มตัว ในปีเดียวกันโจผีได้บังคับให้พระเจ้าเฮียนเต้ ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกสละราชสมบัติให้กับเขาอย่างเป็นทางการ จากนั้นเขาจึงสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์วุยก๊กและตั้งชื่อรัชสมัยว่าหวงชู ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุด ยุคราชวงศ์ฮั่นและเข้าสู่ยุคสามก๊กอย่างสมบูรณ์ ในฐานะจักรพรรดิโจผีได้ดำเนินนโยบายสำคัญหลายอย่างเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับอาณาจักรวุยก๊ก การปฏิรูปการบริหารเขาได้จัดตั้งระบบ9ขั้นผู้ให้การซึ่งเป็นระบบคัดเลือกขุนนางและผู้มีความสามารถเข้ารับราชการตามคุณสมบัติ ทำให้การบริหารงานของรัฐมีประสิทธิภาพมากขึ้น นโยบายทางทหารโจผีได้นำทัพออกรบหลายครั้ง เพื่อขยายอาณาเขตและต่อสู้กับรัฐจกก๊กและงอก๊กแต่ส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดไว้ การส่งเสริมศิลปะและวรรณกรรมเขาให้ความสำคัญกับการสนับสนุนนักปราชญ์และศิลปินอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยุคสมัยของเขากลายเป็นยุคทอง ของวรรณกรรมวุยก๊กโดยเฉพาะในรูปแบบของบทกวีและบทความ โจผีเองก็มีผลงานสำคัญ บั้นปลายชีวิต พระเจ้าโจผีครองราชย์ได้เพียง 7 ปีก็เสด็จสวรรคตในปี 226 ขณะพระชนมายุ 40 พรรษาโดยมีพระโอรสคือ โจยอยขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระองค์ พระเจ้าโจผีไม่เพียงแต่เป็นผู้สถาปนาราชวงศ์วุยก๊กเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานการปกครองและส่งเสริมศิลปวรรณกรรม ซึ่งมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์จีนในยุคหลัง